นี่คือไอ้หมาหน้ายักษ์ที่มันชอบรุมกัดมะขาม เดี๋ยวจะได้ตะโกนด่าหมาหน้ายักษ์ มะขามมันเข้าบ้านไปแล้วมั้ง ไอ้นี่แหละไอ้หมาหน้าใหญ่ นี่แหละคือไอ้หมาหน้าใหญ่สองตัว ที่มันจะ เนี่ยไอ้หมาหน้าใหญ่ตัวเนี้ยมันกัดมะขาม เดี๋ยวก็โดนหรอก จะพาไปดูหมาหน้ายักษ์ นั่นไงไอ้หมาหน้ายักษ์ที่มันชอบกัดลูกมะขาม มะขามเดี้ยงเพราะไอ้นั่นน่ะ ไอ้นั่น บ่มีเขี้ยวสู้เขาแล้ว เข้าบ้าน เข้าบ้านเลย มะขามเข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลย เข้าบ้านเลยไป ไอ้หมาหน้ายักษ์เนี่ย หมานิสัยไม่ดี ไอ้หมาหน้าบวม หมาหน้าใหญ่ ไอ้หมาหน้าใหญ่นิสัยไม่ดี ไป ไปเข้าบ้านเราเหอะ มะขาม อย่าไปยุ่งกับหมาจรจัดเลย มันเป็นหมาจรจัด ไม่รู้หมาใคร หมาทุเรศ